ตอนที่35 <laughs> ในเมื่อโดนคุณจับได้ ถ้าผมไม่จ่ายราคา ก็คงจบเรื่องไม่ได้ ฮะ แค่นี้ พอหรือยัง เฮ้ย เทียนอินไปกันเถอะ ฉันพาเธอไปพักผ่อน กู้เมียน ใครๆก็ได้ แต่ทำไมต้องเป็นเขา คราวนี้เธอประมาทจริงๆนะเทียนอิง เธอรู้ไหม ว่าฟังอยู่เป็นคนยังไง ออกไป พี่และตระกูลแย่หายไปแล้ว มีอะไรอีกล่ะ ที่นายจะต้องได้รับจากฉัน กู้เมียน ฉันแน่นอนว่าจะไม่ให้คุณมาทำร้ายฉันอีก ฉันช่วยเธอ แต่เธอกลับไม่ขอบคุณฉันเลยสักคำ เธอโยนฉันออกไป แล้วแถมตอนนี้เธอยังมานอนที่เตียงสุขแสนจะนุ่มนวลของฉันเนี่ยนะ เธอนี่เป็นปีศาจตัวน้อยจริงๆ เฮ้อ เธอนี่ปล่อยให้ตัวเองได้เล่นเกมในครั้งนี้ หรือเธอทำไปเพราะรู้อะไรบางอย่าง เธอแค่เป็นชิ้นหมากรุก แต่ให้ฉันทุกข์ทรมาน บางทีฉันอาจใส่ใจน้ำตาของเธอมากกว่าที่ฉันคิด ครู่หนึ่ง ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ดำเนินกันอีกต่อไป เทียนอิน สวัสดีพี่ชาย ผมได้ยินมาว่าเกิดเรื่องที่งานปาร์ตี้ คุณนี่ทำดีจริงๆเลยนะ ตอนที่36น้องสาวฉันมักชอบทำให้คนอื่นเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย จึงต้องรบกวนคุณแล้ว ท่านประธานเย่คะ คุณกู้ไปที่นั่นแล้วค่ะ เราต้องไปด้วยไหมคะ เย่เทียนจื้อ ตอนนี้น่าจะตระกูลเย่ถูกควบคุมโดยเย่เทียนจื้อ เย่เทียนจื้อรักน้องสาวของเขามากที่สุด ขอแค่งานแต่งงานของฉันกับน้องสาวของเขาเป็นไปได้สวย ฉันก็จะเข้าตระกูลเย่ได้สบายๆ ขอโทษครับ แต่คุณเข้าไปไม่ได้ครับ หยวนเช่อ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ 3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ คัด เฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ฉันจะต้องไปเล่ารายละเอียดให้หยวนเช่อ หล่อโจ นายก็ตามมาด้วยสิ ได้ครับ ผู้กำกับเทียน ทุกคนจำตำแหน่งตัวเองไว้แล้วไปพักได้หยวนเช่อ นายมานี่หน่อย ในที่สุดก็ได้พักสักที เฮ้ย ฉันจะได้ไปห้องน้ำแล้ว เอ้ย เหนื่อยมากเลย ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเหรอ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เราไม่มีทางเลือกนี่ นักแสดงหลักยังอยู่มันเป็นเรื่องปกติที่พวกเรายังไปไหนไม่ได้ เฮ้ย นายชอบเธอ ไม่ใช่รังเกียจเธอ ก่อนหน้านี้นายทำอะไรของนายนะ ทุกอย่างกำลังไปได้ดี แต่นายเล่นได้ไร้วิญญาณมาก ทั้งเรื่องเลย เฮ้อการแสดงก่อนหน้านี้ ใช้ปฏิกิริยาที่เป็นธรรมชาติ แน่นอนเขาทำได้ดี แต่ตอนนี้ต้องใช้ทักษะจริงๆ แสดงเขากลับทำมันไม่ได้ อะไรอีกรู้ไหม เป็นเพราะเขาไง พวกเราเลยต้องรอเขา แต่เขาไม่เคยแม้แต่จะขอโทษ นี่มันแย่กว่าลู่จื้อซิง ช่างเขาเถอะ มาพักให้เต็มที่ดีกว่า นักแสดงทุกคน standby เราจะเริ่มถ่ายกันแล้ว รับทราบ Action ทำไมนายต้องยกเลิกงานคอนเสิร์ตของฉัน พูดอะไรบ้างสิ นายเป็นแบบนี้ตลอด ฉันไม่ใช่ของของนายนะ ในใจนายคิดอะไรอยู่ นายแค่ซื่อสัตย์กับหัวใจของนายสักครั้งไม่ได้เหรอ จากใจนะเหรอ คุณต้องการความจริงจากผมเหรอ หรือคุณต้องการให้ผมบอกว่าผมชอบ คัดคัด นายถอยหลัง มาทำไมฮะ อุ๊ย แย่แล้ว งานนี้ผู้กำกับโกรธจริงๆแล้ว นายมองดูสิ แค่ฉากฉากหนึ่ง นายคนเดียวทำผิดแล้วผิดอีก ไหนจะมีตัวประกอบคนอื่นๆอีก พวกเขา ที่จะต้องยอมทนร่วมงานกับนายจนถึงตอนนี้ ผู้กำกับครับ ผม เอ้ยไม่ใช่สิ ทำไมเราไม่พักตรงนี้ไว้ก่อนครับหยวนเช่อยังใหม่กับวงการการแสดงนะครับ ฮะ ยังใหม่ แล้วไง ใหม่แล้วไง แขกมีสิทธิพิเศษอะไร และนายก็เพิ่งเตือนฉันอีก เรื่องหนึ่ง นี่คือความคิดของนายเหรอ รู่จื้อชิง ถ้าไม่ใช่เพราะเชื่อในตัวนาย ทำไมฉันต้องเอาความเสี่ยงไปอยู่กับเด็กใหม่ด้วยฮะ ผม ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว วันนี้พอแค่นี้ เลิกกอง หยวนเช่อ ถ้านายยังกล้าแสดงเหมือนวันนี้อีกแล้วก็พรุ่งนี้นายไม่ต้องมาแล้ว ตอนที่37ผมไม่เข้าใจ หยวนเช่อทุกคนไปกันหมดแล้ว พวกเราก็ไปกันเถอะนะ รัก ช่างมันเถอะนะ ถ้านายอยากอยู่ นายก็อยู่แล้วกัน ฉันจะไปคุยกับพวกนักแสดงคนอื่นๆ ผมทำไม่ได้ นาย คือราชาของฉันใช่ไหม โทษที ขอโทษที ผมไม่ใช่ ฮะ นายยังไม่กลับอีกเหรอ คุณผู้ชาย เอ๊ะ นายเป็นใคร ตัวประกอบคนหนึ่ง ไม่ต้องสนใจฉันหรอกนะ ถึงพวกฉันจะเป็นตัวประกอบ แต่ว่านายนะไม่เหมือนกัน นายมีเบ้าหน้าฟ้าประทาน เวลานาย ออกกล้อง นายดูเป็นธรรมชาติมากกว่าพวกเรา ไม่ว่านายจะแสดงดีหรือแสดงแย่ ฉันพูดถูกไหม ที่จริงผมก็แค่บังเอิญมีหน้าตาดี นายอยากจะพูดอะไร ใช่ก็บ้าแล้วล่ะ ก่อนที่นายจะมาประชุมผู้กำกับเทียนตัดสินใจให้เวลานายซ้อมบทมากขึ้น นายคิดว่าผู้กำกับเปลี่ยนบททั้งหมดก็เพราะความมุ่งมั่นในการแสดงของนายเหรอ คำตอบก็คือ น้องชาย นายลองแสดง ที่นายแสดงวันนี้หน่อย มันดีมาก หัวของฉันมันว่างเปล่า ฉันแค่แสดงกับเขาสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่แสดงให้เหมือนการแสดงของจริง ได้บอกฉันมาตามตรงไม่ได้เหรอ ผมน่ะชอบ ทำไมฉันพูดมันออกไปดังๆไม่ได้ล่ะ นั่นแหละน้องชาย ถ้าเราแสดงอย่างนี้ต่อไป เราจะไม่ได้อะไรเลย หัวใจนายมีเจ้าของแล้วใช่ไหม สีหน้าแบบนี้แสดงว่าฉันเดาถูกใช่ไหม <laughs> นายคิดถึงเธอ เวลาแสดง นายนะคิดว่านายจะสารภาพรักกับคนที่นายชอบแค่คนเดียวเท่านั้น แต่คนที่นายอยากจะสารภาพรักด้วย ไม่ใช่คนที่จะแสดงกับนาย ทำให้นายเลยแสดงไม่เป็นธรรมชาติ ฉันแค่อยากมากับฉันสิหยวนชา เทียนอิน